สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันกับแพทอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้แพทมี how to มาฝากกันถึง 3 ลุคด้วยกันนะคะ ก็ 3 ลุคที่แพทจะมาทำในวันนี้นะคะแพทจะ create โดยการใช้ eyeshadow ของ Wet n Wild 4 ชิ้นด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็น eyeshadow ที่มีคุณภาพดีมากๆ แล้วก็คุ้มค่าราคามากๆเลยนะคะ ก็สำหรับลุคแรกนะคะแพทจะใช้เป็น eyeshadow palette อันนี้นะคะ เป็นสีออกแนวชมพู แล้วก็ลุคที่ 2 จะใช้ออกแนว earth tone ส่วนลุคที่ 3 ที่แพทแต่งอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นสีที่ออกโทนม่วงๆนะคะ รวมกับการใช้สีดำการกรีด liner ด้วยนะคะ ก็ สำหรับ eyeshadow ของ Wet n Wild นะคะ เพื่อนๆก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาหรือว่ารู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาเป็น eyeshadow ที่มีคุณภาพดี แต่ว่าราคาย่อมเยานะคะ แต่แพทก็ยังเชื่อนะคะว่ามีหลายๆ คนที่ยังอาจจะแบบ เอ๊ะ Wet n Wild มี eyeshadow ด้วยเหรอ คนนะคะก็อาจจะยังคิดอยู่ว่า Wet n Wild มีแค่ลิปสติกไม่ใช่หรอ แต่ว่าจริงๆ แล้วไม่ใช่เลยนะคะ Wet n Wild เนี่ยไม่ได้มีแค่ลิปสติกนะคะ มี Product หลาย ๆ อย่างของเขาเลยนะคะ ที่ยังดีมากๆแบบเขียนคิ้วนะคะ ปัดแก้ม blusher มี bronzer มีแป้ง มีหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยนะคะ ของ Wet n Wild ที่คุณภาพดีแต่ราคาย่อมเยานะคะของที่แพทจะมาใช้เป็นการ featuring ในคลิปนี้นะคะ เป็น eyeshadow นั่นเองนะคะ eyeshadow ของ Wet n Wild นะคะเขามีให้เลือกในหลายแบบหลายสีมาก ๆ เลยนะคะสำหรับ palette ใหญ่แบบนี้นะคะ 8 สีเนี่ยราคาเพียงแค่ 299 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีให้เลือกอยู่ถึง 3 เฉดสีเลย แต่ว่าที่แพทนำมาใช้ในวันนี้มีแค่ 2 เฉดสีนะคะถ้าเกิดใครแบบอยากได้ palette ที่เล็กกว่านั้นนะคะพกกระทัดรัดกว่านั้นก็มีแบบ 3 สี แล้วก็มีแบบ 5 สีด้วยนะคะ รวมไปถึง eyeshadow ที่เป็น single eyeshadow แบบนี้นะคะ ก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ก็ตามหาซื้อกันได้ทั่ว ๆ ไปตามพวก drugstore หรือร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปนะเลยดีกว่านะคะว่า 3 ลุคที่แพทนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้มีลุคอะไรแล้วก็แต่งยังไงบ้างค่ะ ค่ะก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้แพทขออนุญาตข้ามขั้นตอนการลง base makeup ไปเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ วันนี้แพทก็แค่ลงรองพื้นนะคะ แล้วก็เซตด้วยแป้งมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็มาเริ่มด้วยขั้นตอนของการเขียนคิ้วกันเลยค่ะสำหรับคิ้วนะคะ วันนี้แพทเลือกใช้เป็น Wet n Wild Ultimate Brow Kit นะคะ เป็นสี Ash Brown นะ ก็จะมี 3 หลุมด้วยกันนะคะ หลุมแรกจะเป็น wax ที่ 2 กับหลุมที่ 3 จะเป็นฝุ่นนะคะ ก็วันนี้นะคะแพทจะเลือกใช้เป็นหลุมที่ 2 นะคะ ซึ่งเป็นสีน้ำตาลออกน้ำตาลกลางๆนะคะ ในการเขียนคิ้วค่ะ คิ้วอาจจะดูแบบไม่เป็นรูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแพทไม่ได้กันคิ้วนะ แพทก็เลยจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์เนื้อครีมนะคะ กับแปรงหัวตัดแบบนี้นะ ในการช่วยเก็บรายละเอียดคิ้วของเรานะคะ เพื่อให้ดูแบบ shape แล้วก็เป็นรูปมากยิ่งขึ้นนะคะ คิ้วเสร็จแล้วนะคะ ก็มาต่อกันด้วยดวงตาเลยนะคะ แพทจะใช้เป็น eyeshadow base ของ Essence ตัวนี้นะคะ ลงไปก่อนเป็นอย่างแรกเลยนะเพื่อให้สี eyeshadow ของเรานะคะ ติดทนนานแล้วก็มีสีที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ได้เวลาลง eyeshadow กันแล้วนะคะสำหรับลุคที่ 1 นะคะ แพทก็จะใช้เป็น eyeshadow palette อันนี้นะคะ เป็น palette 3 สีของ Wet n Wild นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นที่ชื่อว่า Sweet as Candy นะ ก็มีถึง 3 สีที่เขาได้จัด combination มาให้เรียบร้อยแล้ว คือเราไม่ต้องคิดเลยว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่า เขาได้จัดเรียงมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถใช้ได้อย่างง่ายๆเลยไม่ต้องคิดอะไรเลยนะคะ เพราะมันเป็นสีที่เข้ากันอยู่แล้วนะ สีแรกที่แพทจะลงนะคะ แพทจะลงเป็นสีขาวมุกๆที่เขาเขียนว่า Bravo นะจริงๆเขาให้ใช้สำหรับการไฮไลท์โหนกคิ้วนะ แต่แพทจะลงมาเป็น base ของสีตาก่อนนะคะ ก็ลงให้ทั่วเปลือกตาทั้งสองข้างค่ะ นะคะแพทจะใช้เป็นสีชมพูนะคะ ที่เขียนว่า eyelid นะคะ ลงบริเวณหางตาค่ะ ให้ตาเราดูหวานมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะใช้สีน้ำตาลที่เขียนว่า crease นะคะ ในการคัดเบ้าค่ะทำให้ตาเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ไม่ต้องคัดเบ้าหนักมากนะ ให้มันพอดูว่าตาเรามีมิติก็พอนะคะ ก็กลับมาที่สีขาวของเรานะคะ ก็ใช้ในการไฮไลท์โหนกคิ้วนะคะ ให้คิ้วเราดูโดดเด่น ด้วยการใช้สีน้ำตาลอีกทีหนึ่งนะคะ เขียนตรงขอบตาล่างนิดนึงนะคะ เพื่อให้ตาเราดูคมชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ ปิดท้ายนะคะ ด้วยการใช้สีขาวสีเดิมเลย ไฮไลท์บริเวณหัวตานะคะทำให้ตาเราดูสว่างแล้วก็ดูสดใสค่ะ จากนั้นนะคะก็มาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเลย ที่แพทเลือกใช้ในวันนี้เป็นของ Daiso นะคะ Long Lash Mascara ราคาแค่ 60 บาทเท่านั้นหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะคะ ก็ต่อกันด้วยปัดแก้มวันนี้แพทใช้เป็น Catrice Multicolor Blush นะคะ เป็นสีออกชมพูหวานๆแบบนี้เลย บริเวณหน้าแก้มทั้งสองข้างนะคะ อย่าลืมตรงปลายจมูกนิดนึงนะ ก็มา contour กันค่ะ วันนี้ใช้ Wet n Wild Color Icon Bronzer นะคะ สีที่แพทใช้นะคะเป็น E735 นะคะ เป็น bronzer ที่แบบใหญ่มากนะคะ ใช้ได้ทั้งชาติเลยเนาะ ก็ปัดไปบริเวณกรอบหน้านะคะ เพื่อให้หน้าเราดูเรียวเล็กมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็อย่าลืม shading ดั้งด้วยนะคะ จะได้มีดั้งโด่งเหมือนฝรั่งมากยิ่งขึ้นค่ะ ไฮไลท์กันนิดนึงนะ วันนี้ใช้เป็น ODBO Vivid Baked Highlighter นะคะ เป็นไฮไลท์แบบนี้นะคะ แพทใช้สีเบอร์ 2 ค่ะ ใช้นิ้วเลยนะ ไฮไลท์ไปบริเวณสันจมูก ขั้นตอนสุดท้ายในลุคนี้นะคะ ก็คือลิปสติก วันนี้แพทใช้เป็น Wet n Wild Mega Last Lip Color นะคะ เป็นสี 903C Just Peachy หรือว่าสีที่โด่งดังของ Wet n Wild นั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลุคนี้จะออกแนวแบบว่าแทนๆนิดนึงนะ ตาเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ใช้ Eyeshadow Palette 3 สีเนี่ย ก็สามารถแต่งออกมาได้แบบดูมีมิติ ดูมีลูกเล่นได้ขนาดนี้นะคะ ก็ไปดูลุคที่ 2 กันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะแต่งออกมาได้ยังไงค่ะ ค่ะก็มาถึงลุคที่ 2 กันแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะแพทก็ไม่ขอเปลี่ยนการเขียนคิ้วนะคะ หรือว่าการ shading แต่อย่างใดนะคะ ก็สำหรับลุคนี้แพทจะเปลี่ยนแค่สีของ eye shadow นะคะเทคนิคการแต่งตานะแล้วก็สีแก้มแล้วก็สีปากเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นที่แพทแต่งในลุคที่ 1 เกี่ยวกับพวก shading เกี่ยวกับคิ้วอะไรนี้จะเหมือนเดิมนะคะ ก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าลุคนี้แต่งยังไงค่ะค่ะสำหรับดวงตานะคะสำหรับลุคนี้แพทจะใช้เป็นอันนี้เลย palette ยอดฮิตตลอดกาลของทาง Wet n Wild นะคะ ก็คือ Wet n Wild Color Icon สี Comfort Zone นั่นเองนะคะ เป็นสีออกแนว natural นะคะ earth tone นะ แต่งได้ทุกๆวันเหมาะสำหรับ everyday look มากๆเลยค่ะ สีแรกที่แพทจะใช้นะคะ เป็นสีนี้เลยนะคะ เป็นออกขาวๆครีมๆเหมือนเดิมนะคะ ลงไปบริเวณทั่วเปลือกตาเลยค่ะ นะคะก็ใช้สีนี้เลยสีที่เขียนว่า eyelid นะคะ เป็นสีออกชมพูทองทอง rose gold นิดนึงนะคะ เป็นสีที่ค่อนข้างจะสวยมากๆเลยนะ อันนี้ก็ลงไปบริเวณกลางตาถึงหางตาค่ะ ก็ใช้แปรง blending brush นะคะ ในการเกลี่ยนิดนึงเนาะให้มันแบบเข้ากันนะ นะคะแพทก็จะใช้เป็นสีนี้เลย มันอาจจะดูแบบเขียวๆหน่อยนะคะ แต่ว่าพอ swatch ออกมาจะเป็นน้ำตาลอมเขียวที่สวยมากๆเลย เดี๋ยวจะ swatch ให้ดูนะ นี่สีเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ลงบริเวณหางตานะคะ เฉพาะหางตาเท่านั้นนะ จะได้ลุคที่แบบดูหรูดูแพงมากๆเลยค่ะ ออกสีแบบคล้ายๆปีกแมลงทับนะ ซึ่งแบบสวยมาก นะคะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีนี้เลยนะ ที่เขียนว่า crease นะคะ ลงบริเวณปลายหางตาข้างล่างนะ ก็มาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเหมือนเดิมเลยค่ะ ตาในลุคนี้นะคะก็จะได้แบบเป็นลุคที่ smoky เบาๆนะคะ มันจะไม่ได้แบบหนักมากไม่ได้ดำมากนะคะ ก็เหมาะสำหรับการแต่งใน everyday look ได้เหมือนกันค่ะต่อกันด้วยแก้มนะคะ วันนี้ใช้เป็น One Color Icon Blusher นะคะ เป็นสี Pearl Scent Pink นะคะ เป็นสีชมพูแบบน่ารักน่ารักเลย ปัดไปบริเวณหน้าแก้มนะคะสำหรับลุคนี้แพทจะปัดเฉียงขึ้นนิดนึงนะคะ เพื่อให้หน้าเราดูเรียวมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ทาลิปเลยค่ะ วันนี้ใช้ Wet n Wild Glass Lipstick นะคะ สี Bare It All เป็นสีออกนูดๆนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคที่ 2 ก็ไปดูลุคที่ 3 กันเลยค่ะ ค่ะก็มาถึงลุคสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็สำหรับลุคนี้นะจะใช้ Eyeshadow ตัวนี้เลยนะคะ เป็นของ Wet n Wild นะคะ สี Petal Pusher นะ ก็เป็นสีออกม่วงๆนะคะ ก็จะแหวกแนวนิดนึงนะคะเพราะลุคที่1นะคะ ก็จะออกแบบแนวหวานๆชมพูใสๆนะคะ ลุคที่ 2 จะเป็นออกแนวเซ็กซี่นูดๆนิดนึงนะคะ มี smoky eye เบาๆนะคะ ส่วนลุคที่ 3 คือลุคนี้จะออกแนวแบบว่าพาสเทลม่วงๆนะคะ ออกแนวแบบน่ารักน่ารักเหมือนกันนะ แต่จะคนละแนวกับลุคที่ 1 นะคะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าแต่งยังไงโดยการใช้ Eyeshadow Palette อันนี้ค่ะสำหรับสีแรกที่แพทจะลงนะคะ เป็นสีนี้เลย เป็นสีม่วงๆนะคะ วิงวิงนิดนึงนะ เป็นม่วงๆเหลือบๆชมพูนะคะ ลงให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ เนื่องจากว่าแพทอยากได้ลุคที่แบบค่อนข้างดูใสๆนะคะ ไม่เยอะมากสำหรับลุคนี้นะ ก็จะใช้อายแชโดว์เพียงแค่ 2 สีเท่านั้นนะคะ อีกสีหนึ่งที่แพทจะใช้นะจะเป็นสีม่วงสีนี้นะคะ เป็นม่วงออกเข้มๆนิดนึงนะคะ ใช้บริเวณหางตานะ เพื่อให้ตาเราดูแบบมีมิตินิดนึง แต่ว่าไม่ต้องลงเยอะนะคะ ให้มันดูแบบเป็นลุคที่ใสๆนะคะ ว่าวันนี้เราแต่งตาไม่เยอะนะคะ ใช้เพียงแค่ 2 สีเท่านั้น แพทก็เลยอยากจะกรีด liner บางๆนะคะ ให้ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะ วันนี้ใช้อายแชโดว์สีดำนะคะของ Wet n Wild สี Panther นะคะ เป็นดำแล้วก็มีวิ้งนิดนึงนะ ก็กรีดอายไลเนอร์ไปเลยนะคะ เป็นอายไลเนอร์ที่ดูไม่แข็งมาก ให้มันดูฟุ้งๆนิดนึงค่ะ ด้านบนก็อย่าลืมกรีดด้านล่างด้วยนะคะ ปิดท้ายดวงตาด้วยอายแชโดว์อันนี้นะคะ เป็นสีออกขาวๆม่วงๆนิดนึงนะคะ ขาวอมชมพูอมม่วงนะ เพื่อทำให้ตาเราดูแบบสว่างนะคะ แล้วก็ตื่นมากยิ่งขึ้น สีปัดแก้มนะคะสำหรับลุคนี้ก็จะออกเป็นโทนแบบออกม่วงๆนิดนึงนะคะ ใช้เป็น NARS นะคะ สี Angelica นะคะ ก็ ปัดไปบริเวณหน้าแก้มนะคะ ปิดท้ายด้วยลิปนะคะ วันนี้ขอใช้เป็น Essence Long Lasting Lipstick สีเบอร์ 13 Love Me เป็นชมพูหวานๆค่ะ ความของปากนะคะ จะใช้เป็นลิปกลอสของ Wet n Wild นะคะ Mega Slicks Lip Gloss นะคะ สี Strawberry Ice นะ ก็ทาไปบริเวณกึ่งกลางปากนะคะ นี่นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคที่ 3 นะคะ ก็หมดกันไปแล้วสำหรับ 3 ลุคนะคะที่แพทได้ create มาให้เพื่อนๆชมกันวันนี้นะคะ เป็น 3 ลุคที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะหรือจะปรับแต่งไปใช้ในสำหรับโอกาสอื่นๆ ก็ได้เช่นกันนะคะ ใช้ Eyeshadow ของWet n Wild ทั้งหมดนะคะ 4 ชิ้นด้วยกันนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย1 palette มันสามารถ create ได้หลายลุคเลยทีเดียวนะคะ แต่วันนี้แพทจะมาใช้ให้ดูหลาย palette นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นนะว่ามันมีแบบหลายสไตล์มากๆเลยที่เราสามารถ create ได้นะคะ จาก eyeshadow เพียงไม่กี่สีเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะเห็นความแตกต่างแล้วนะคะสำหรับลุคที่1เนี่ยจะลุคแบบออกหวานๆ everyday มากๆเลยสำหรับลุคที่2นะคะก็ everyday เหมือนกัน แต่ว่าจะออกไปทางโทน earth tone โทนน้ำตาลนะคะ ซึ่งอาจจะดูแบบเซ็กซี่ขึ้นมานิดนึงนะคะโดยการที่ให้มันดู smoky เบาๆนะคะ แล้วก็ใช้ลิปสติกสีนูดนะก็จะดูแบบแอบเซ็กซี่เบาๆนะคะ ส่วนลุคสุดท้ายเป็นลุคที่พัดใช้สีโทนม่วงนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะแบบไม่เคยใช้ในชีวิตประจำวันเพราะอาจจะคิดว่าสีม่วงมันจะดูเหมือนตาเราโดนต่อยมาหรือเปล่านะคะ ก็ไม่นะอันนี้มันก็แบบดูสดใสดีนะคะ เปลี่ยนแนวบ้างนะคะ บางคนอาจจะคิดว่า everyday เนี่ยแต่งได้แค่แบบสีน้ำตาลสีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่นะ มันเปลี่ยนได้หลายแนวมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะแพทก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบ3ลุคที่แพทได้ create มาให้ชมกันนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ